ปลาพี่น้องไข่มดแดงครับกองละ50 บาทได้คนหลายเลย พี่น้องครับเครื่องแกงเห็ดครับ เห็ดเฟืองบ่ครับอันนี้เนาะเห็ดขาวเนาะ50 บาทเนาะ
50ทุกจานเลยค่ะ
ครับเอาจานหนึ่งครับ เอาไปเลย
ที่ก็มีนะครับผม
อ๋อครับเห็ดเฟืองเห็ดนางฟ้าเห็ดขาวเห็ดบดครับพี่น้องร้านนี้นะสดๆเลยครับ สดขนาดนี้ จานละ50 บาทครับ ขอบคุณครับ ร้านขายเห็ดครับที่ตลาดพรเพชรจังหวัดมุกดาหารครับพี่น้อง ผักคะพี่น้อง10 บาท เอาเงินเลยครับ ครับ เห็ดเฟืองงามขนาดครับพี่น้อง อะโวคาโดครับ มะยมชิดครับพี่น้อง อาหารธรรมชาติครับ <laughs> ผักหวานป่าครับพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศยามเย็นครับผม Mekong on tour พามาเที่ยวตลาดแลงที่จังหวัดมุกดาหารครับพี่น้องทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้สดครับหลายขนาดเลย ผักคะกำละ10 บาทครับพี่น้องสดๆเลยครับค่าขนาด หน่อไม้กิมซุงครับร้านนี้ สุดยอดบรรยากาศยามเย็นครับเบิ่งบรรยากาศคนมาซื้อแนวกินอาหารธรรมชาติโคตรหลายเลยครับพี่น้อง ตลาดใหญ่แล้วก็สดสะอาดทุกวันเลยครับพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลครับ อันนี้แม่นร้านขายเนื้อวัวแดดเดียวครับ100 บาทครับเป็นพวงเป็นพวงเลยพี่น้อง เมนูแซ่บพี่น้อง100 บาทพี่น้องอันนี้ก็ได้ แม่ค้าเอาหนึ่งพวงครับเอาพวงหนึ่ง เนื้อวัวหน่อยเนาะ
จ้าอันนี้เป็นเนื้อหมูค่ะ
เงินนี่ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เนื้อแดดเดียวครับพวง100 บาทครับเนื้อหมูก็มีเนื้องัวก็มีครับพี่น้องร้านนี้นะ
อันไหนเลย
ไข่มดแดงครับพี่น้องลูกฮวกก็มีครับ3 จาน 100ครับ โอ้สุดยอดอีหลีพี่น้องบรรยากาศทางหน้านี้ ลูกฮวกครับพี่น้อง ไข่มดแดงครับ100 บาทครับได้คนหลายเลยครับพี่น้องสดๆเลยครับ อันนี้เป็น100 บาทครับจานใหญ่ครับ ไข่มดแดงกองละ50 บาทครับร้านนี้ครับ ไส้กรอกเนื้อ10 บาทต่อคอหนึ่งพี่น้อง อ้าวชิต้ากันมาเหรอสวัสดีครับ สวัสดีครับ กินไหมลูกฮวกกินไหม
กินไม่เป็น
<laughs> ลูกฮวก3 จาน 100ครับพี่น้อง
ครับจานละ40 3จาน
ครับ นี่พี่น้องเอ้ย ลูกฮวกครับแมงแคงคอแล้วก็ไข่มดแดงพี่น้อง กองละ100 บาทได้หลายๆครับร้านนี้นะนี่ ไข่มดแดงโคตรงามเลยโอ้แม่นเลยครับ ไข่มดแดงครับ แม่ค้าเอาเลยครับกองหนึ่งครับ100 บาทเลยครับ
โอ้ยมาเด้อควันเลย
<laughs>
มาท่านไหนขายอยู่นั่น
เอาเลยครับกองหนึ่งครับ100 บาท
เฮ็ดลงมาไหนว่าวัดนี่เฮานี่บ่
สดๆเลยพี่น้อง
งามงาม
งามขนาดเลยแม่ค้างามกว่า <laughs> เอาเงินนี่ครับแม่ค้า
ค่ะ
แม่บอกไปร้อยนี่เอาไปร้อยนี่
จ้าขอบคุณค่ะ50 บาท100 จ้าไทยบ้าน
ครับ ไข่มดแดงน้องงามขนาดเลยครับร้านนี้นะ
กองละ
แม่เป้งก็มีครับมีสองราคาแล้วครับเนาะ50 บาทก็มี100 บาทก็มีครับพี่น้อง
มีร้อยกันมีเลือกเลยค่ะเอากองได้แม่แถมให้จ้า
ครับ
จ้ากำลังมาหอดแม่
หมูป่าครับพี่น้องร้านนี้นะโอ้จักรจันทร์ครับร้านนี้ครับ จักรจันทร์ไม้แข้งคอครับร้านนี้ แล้วก็ แมงดาตัวผู้ครับพี่น้อง นางเข้มครับพี่น้องเส้นยาวๆนี่นะ แมงจีนูนเต็มกระสอบเต็มถุงเยียงเลยพี่น้องพี่ลึกแล้วนี่ หลายขนาดเลยครับพี่น้องพระโถ โอ้หลายแห่งพี่น้องเอ ช่วงนี้แมงจีนูนที่ตลาดพรเพชรคนหลายเลยครับ ปลาย้อนครับอันนี้แล้วก็ผักหวานสดครับ50 บาทพี่น้องครับ
50 บาท ไข่มดแดงค่ะ ไข่มดแดงงามงามเลยค่ะ
มักหลายพี่น้องเมนูไข่มดแดงนะ ลูกฮวกครับ
หมดแล้ว20 กว่าบาทว่าแล้วไปนาน
บรรยากาศข้างขนาดพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศยามเย็นครับที่ตลาดแลงครับ มะม่วงแก้วขมิ้นครับ มะม่วงแก้มเหลืองครับอันนี้ขายโลเท่าไหร่ครับอันนี้นะ
โลละ80
โอ้80 บาทต่อโลหนึ่ง ครับผม จักจั่นกระปอมพี่น้องแล้วก็มีอึ่ง ตากแห้งครับหอยเดือมีขายอยู่ครับที่ ตลาดพรเพชรครับป้าพี่น้องเพิ่นบรรยากาศแม่ค้าเพิ่นเอาแมงจีนูนมาขายเต็มทุ่งแยงเลยครับหลายขนาดเลย หากันมาฮอดใหม่ๆเลยครับพี่น้องนี่ อันนี้ขายโลจักบาทนี่ครับแม่ค้าครับ
โลละ400
โล400เนาะ แมงขนุนใหญ่แมงจีนูนใหญ่ครับ ใครจะกินไข่มดแดงเลยมาโลครับที่ตลาดพรเพชรครับพี่น้องหลายขนาดเลย ผักหวานกระสดครับพี่น้อง50 บาท บรรยากาศยามเย็นครับพี่น้องร้านนี้ครับโคตรเด็ดเลยครับทั้งแมงจีนูนแมงเคงผักหวานไข่มดแดงพี่น้อง หลายขนาดเลยแนวกินนะครับ กอง100 บาทครับ
ข้างนอกเก็บหวานจ้า
ครับ ต้นกระเจียวยังไม่มีขายอยู่ครับเนาะ
ย่างจ้า
ยังเนาะ
จ้า
นี่ครับพี่น้องโอ้พี่น้องแมงจีนูนใหญ่ครับ แม่ไข่พี่น้องเลยครับ
จ้าแม่ไข่นะจ้า
สุดยอดบรรยากาศพี่น้องอาหารตามฤดูกาลของป่าไทยจังหวัดมุกดาหารครับ มีเต็มตลาดพรเพชรเลยครับพี่น้อง แมงขนุนน้อยแมงขนุนใหญ่มีทุกอย่างเลยครับพี่น้อง แมงแคงคอ นางจักจั่นครับร้านนี้
เอาอย่างพ่อ
ไข่มดแดง
ได้จ้า
สีนี้ดีกว่าก็ได้
ผักหวานป่าตั๊กแตนครับร้านนี้ครับ สดๆเลยพี่น้อง ชื่อเมนูคลายร้อนครับข้าวเหนียวมะม่วงครับกล้องจะบาทไหมค้า
50จ้า
กล่องละ50แล้วขายเป็นโลขายยังไงครับ
มะม่วงโล60จ้าหวานหวานจ้ามีแต่หน่วยหวาน
อ๋อ
หน่วยสมบ่มีจ้า
ข้าวนี่แยกขายเลยครับเนาะ
แม่นจ้า
เอาหนึ่งกล่องครับแม่ค้าครับ
เอากล่องหนึ่งนะจ้า
ครับ
จ้า
ที่ตลาดแรงจังหวัดมุกดาหารครับ
บาบินก็มีเด้อจ้าบาบิน
ขนมบ้าบินครับ
50 บาท โอ้ สิไปแวะเด้อมื้อแลงเด้อ
ขนมบ้าบินครับเฮ็ดแบบสดๆเลยพี่น้อง ส้มปลาดูแล้วก็มีพวกผลไม้ครับหมากสับปะรดภูแล ถุงละ50 บาทครับ มะขามหวานสีทอง100 บาทต่อถุงหนึ่งพี่น้อง เรากินครับพี่น้องข้าวขนาดเลยผักหวานสดแล้วก็ไข่มดแดงแล้วก็มีสิ้นแดดเดียวครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือ ข้าวเหนียวมะม่วงครับพี่น้องเมนูคลายร้อนครับ ไส้กรอกอีสานครับร้านนี้
อะไรไหมคะ
บรรยากาศคักขนาดครับพี่น้อง ผลไม้ขายดีขนาดเลยครับทั้งหมากม่วงหมากแก้วมังกรแล้วก็มี หมากองุ่นครับร้านนี้นะขายดีขนาด มะละกอครับโลละ50แม่ค้าครับซื้อมะคุ้งเนี่ยครับ เอาลูกหนึ่งสั่งให้เบิ้งเลยครับ มะละกอสุกครับเอาหนึ่งลูกด้วยครับ หยิบให้เลยครับ มะละกอครับ
เอาลูกหนึ่งบ่คะ
ครับเอาพอดีกินนะครับ เขียวหวานพี่น้องแล้วก็มีมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ
46 บาทค่ะ
จะบาทก็ครับ
46
46 บาทเนาะ ครับ ผลไม้ครับหน้าร้อนมีแนวกินหลากหลายชนิดเลยครับ หอยแครงครับโลละ200โลละ180 บาทครับสดๆเลย เมนูปลาน้ำโขงครับ จะมีปลานางแล้วก็มีปลายอนครับร้านนี้นะ ปลาเนื้ออ่อนครับแล้วก็มีพวกปลาคัง ปลาตองใหญ่ครับร้านนี้ครับ ร้านขายเนื้อหมูครับร้านนี้พี่น้อง
ก็
เนื้อหมู
เคยเจอมาแล้วอยู่ร้านอาหาร ตอนแรกได้30 บาท ตู้เพลง
หมูสดครับโลละ140 บาทเอาโลนึงครับ ครับเนื้อหมูแล้วครับเอาโลนึงครับ140 บาทเนาะ พวงไข่ครับ ไก่เป็นตัวก็มีครับ ปลาพี่น้องครับเป็นตาแซ่บพี่น้องมะม่วงน้ำปลาหวานครับ ที่คักขนาดพี่น้องเอยเจียวมันนะ มะม่วงน้ำดอกไม้ครับหน่วยน้อยเป็นขายโลละ60 บาทครับพี่น้อง ขนมครกครับ
แต่แม่มันงามคักเนาะบ่าวเนาะมันงาม
ครับ สดขนาดเนาะครับเนาะ
เออชุดงามเออเพิ่น
ได้แนวกินครับแล้วครับมือเฮ็ดแนวกินแรงมานี่แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงแนวแซ่บเลย